ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
เจริญพรญาติโยม กัลยาณมิตรทุกท่าน เมื่อเร็วๆนี้ มี รูปภาพ ที่มี โค้ด ที่ส่งมาตามไลน์ มีรูปหนึ่งที่ที่ อาตมาสนใจแล้วก็ แล้วก็ประทับใจมากๆก็คือเป็น รูปพระธรรมคำสอนจากพระอาจารย์ชยสาโร เป็นเป็นรูปของท่าน แล้วก็คำ พระธรรมคำสอน ที่ท่านได้ พระธรรมคำสอนของพระสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงได้ที่ พระอาจารย์ได้ได้นำมามาสอนพวกเรา มาชี้ให้พวกเราเห็นก็คือ ท่าน ชี้ว่า ถ้าเราทำความดี เราอาจเจอคนตอบสนองห้าแบบนะครับคือถ้าเราทำความดีเราอาจเจอคนตอบสนองห้าแบบ หนึ่ง ยกย่องชื่นชมด้วยใจจริง สอง เสแสร้งยกย่องชื่นชม สาม เฉยเฉยไม่ยินดียินร้าย สี่ อิจฉาริษยา ห้า โกรธหรือหมั่นไส้ โลกมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้แหละ อีกทีหนึ่งนะครับคือถ้าเราทำความดีเราอาจจะเจอคนตอบสนองห้าแบบ หนึ่ง ยกย่องชื่นชมด้วยใจจริง สอง เสแสร้งยกย่องชื่นชม สาม เฉยเฉยไม่ยินดียินร้าย สี่ อิจฉาริษยา ห้า โกรธหรือหมั่นไส้ โลกมนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ พระอาจารย์ชยสาโร ครับ ก็คือ เป็น เป็นคำ เตือนที่มีประโยชน์มากๆนะครับเตือนให้เรารู้ว่า เวลาเราทำความดีนะครับเราทำอะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเราที่ที่เป็นคนดีนะครับ เราเราก็จะลืมไปว่าเราคิดว่าถ้าเราทำความดีเนี่ย น่าจะได้รับการยกย่องใช่ไหมครับทำความดีน่าจะได้ดี ทำความดีนี่ น่าจะ น่าจะเป็นเรื่องที่ประเสริฐ ซึ่งซึ่งก็ ก็จริงนะครับใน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 แง่หนึ่งในแง่ของกฎแห่งกรรมว่า ทำดีดี นะครับแต่นั่นแต่นั่นก็คือ นั่นก็คือแค่นั้นก็คือทำดีดีนะครับ กฎแห่งกรรมไม่ใช่ทำดีแล้วต้องได้ดี ไม่ใช่ทำดีแล้วคนต้องชื่นชมไม่ใช่ทำดีแล้วคนต้องยกย่อง ไม่ใช่ทำดีแล้วคนต้องสรรเสริญนะครับ เพราะไอ้ ยกย่องชื่นชมสรรเสริญนินทา เหล่านั้นเป็นเป็นพระธรรมที่พระพุทธองค์เรียกเรียกว่า โลกธรรมนะครับเป็นธรรมของชาวโลกเป็นธรรมของโลก และธรรมของโลกก็ อยู่ใน เหมือนกับสิ่งต่างๆเป็นเป็นไตรลักษณ์นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เราเราก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราเราบังคับ ควบคุมได้เลยนะครับ มันเราก็ ที่แน่นอนก็คือว่ามันมันจะต้องมีความเสื่อมนะครับ ไม่ว่าเราจะ อะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีความเสื่อม ดังนั้นก็เป็นธรรมดามากๆที่ว่า แม้เราจะทำความดีที่ประเสริฐที่สุดนะครับทำทำสิ่งที่ดีงามมากๆไม่น่ามีมีปัญหาเลย ชัดเจนมากนะครับก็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 จะมีคนที่ ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเป็นมีคนที่ที่เข้าใจแล้วก็แล้วก็ชื่นชมยกย่องนะครับแต่ว่า จำจะมีคนจำนวนหนึ่งเลยว่าว่าเพราะเพราะเหตุอะไร บางอย่างซึ่งซึ่งเราก็ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปไปรู้ไปไปวิเคราะห์นะครับเพราะมันเสียเวลา แต่เพราะเหตุผลอะไรก็ตาม เราทำความดีแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาอิจฉาริษยาหรือทำความดีแล้วเขามีความรู้สึกหมั่นไส้รู้สึกไม่พอใจรู้สึกโกรธ นะครับ แล้วแล้วสมัยนี้เป็นสมัยของโซเชียลมีเดียซึ่งซึ่งคนสามารถแสดงความเห็นได้ง่ายมากโดยโดยที่ไม่ต้องคิดด้วยซ้ำนะครับไม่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 ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลย คิดอยากจะพูดอะไรอยากจะแสดงออกอะไรก็แสดงออกมาได้แล้วเราก็กระจายไป กระจายไปทั่วทั่วโลกนะครับ ในในในยุคแบบนี้ด้วยไอ้การไอ้ สสองข้อหลังเนี่ย คนที่อิจฉาริษยาและคนที่ไม่ไม่พอใจเนี่ยเสียงของคนเหล่านี้ก็ดังกว่าปกติ ดังกว่าที่เคยเป็นมาในอดีตพอเพราะเขามีช่องทางที่ที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยดูน่ากลัวพอสมควรนะครับแล้วมันคือมันมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราเรายิ่งจะจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจใหญ่เลยว่า เอ่อเราทำอะไรที่ที่คนส่วน จำนวนมากจะจะรับรู้และมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย มันมันเป็นธรรมดาที่จะมีคนชื่นชมแล้วก็จะมีคนที่ไม่ไม่พอใจนะครับ ดังนั้นเรารู้รู้แล้วเราก็จะได้ทำใจอย่างถูกนะครับเมื่อมีสติรู้แล้วเราก็จะทำใจถูกต้องคือ เมื่อมีใครมาชมเราเราก็ไม่ต้องมีใจฟูไม่ต้องไปหลงว่าโอ้เรานี่เป็นผู้วิเศษ จริง อะไรทำนองนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อ ที่สำคัญคือก็คือถ้าเมื่อเมื่อ มีใครมาต่อว่าเราหรือมีใครมากระแนะกระแหนมีใครมา โจมตีเรา มา มา คอมเมนต์ มาตัดสินเราอย่างไม่ยุติธรรมเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อน นะครับไม่ต้องไปไปทุกข์ไป มีปัญหาอะไรกับมันไปทำจิตจิตไม่ต้องตกไปกับมันนะครับเพียงแต่เราก็แค่ฟังดูว่า เอ่อสิ่งเหล่านั้นมันมันจริงหรือไม่จริง สิ่งเหล่านั้นมันมีประโยชน์หรือไม่ประโยชน์เราเราเราสามารถเอามาใช้ปรับปรุงตัวตัวเราเองได้ยังไงปรับปรุงชีวิตเราได้ดียังไง ทำให้เรา เอ่อมี ชีวิตที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมได้ได้มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เอาเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์เช่นนั้น แล้วแล้วก็แล้วก็ปล่อยมันไป ก็ ขอฝากอีกนิดหนึ่งว่าว่า ถึงพูดเช่นนั้นว่าว่าว่าต้องยอมรับว่าสิ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแล้วแล้วจริงๆก็คือ แม้กระทั่งพระพุทธองค์เองพระพุทธเจ้าผู้เป็นเป็นเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดนะครับประเสริฐด้วยพระปัญญาที่คุณพระกรุณาที่คุณและพระบริสุทธิ์ที่คุณ ประเสริฐมากๆพระองค์ก็ยังมีคนติฉินนินทาเวลาเมื่อพระองค์ทำอะไรเมื่อพระองค์ไปไปแสดงธรรมที่ไหนนะครับก็ยังมี มีคน ห้า ประเภทหลักๆเหล่านี้ปรากฏขึ้นในในในโลกนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อในแง่หนึ่งนี่เป็นเรื่องที่ว่าโอ้มันอะไรกันเนี่ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็น่าจะ ได้บทเรียนจากสิ่งนี้ว่าแม้กระทั่งพระพุทธองค์เองก็ยังยังไม่ยังไม่ สามารถ พ้นไปจากจากสิ่งนี้ได้เมื่อเมื่อเมื่อพระองค์อยู่ในโลกนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกเราก็ต้องยอมรับว่าโลกธรรม มันมันโลกมันเป็นเช่นนี้เองคนคนจะมีคนมาโจมตีเราแน่นอนจะมีคนพร้อมที่จะมาชื่นชมเราใช่แต่จะมีคนพร้อมที่จะมาโจมตีเราจะมา โกรธเราเกลียดเราอิจฉาเราโดยที่ไม่มีมูลไม่ไม่ไม่มีเหตุผลที่ดีนะครับ ก็ก็เป็นก็เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่นไม่ต้องไปเปลี่ยนโลกนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเปลี่ยน จิตใจของเราเองเราต้องเตรียมจิตใจเราให้พร้อมที่จะรับสิ่งนี้เมื่อเราเตรียมพร้อม เมื่อมันเกิดขึ้นจิตใจเราก็จะไม่เฟื่อไม่ฟูเมื่อเมื่อมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจแล้วก็จะไม่ ดิ่ง ตกไปเมื่อจิตเมื่อมีเมื่อได้พบกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจนะครับ ใจเราก็จะสงบ เย็น นั่นคือความสุขที่แท้จริง นะครับ เอาละวันนี้ก็ได้แสดง ธรรมมา พอสมควรแล้วนะครับ เป็นธรรมที่ชี้ให้เห็นว่าเวลาเราทำความดีเนี่ยขอให้เราเตรียมใจ ไว้ด้วยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ที่จะเราอาจจะเจอผลตอบสนองได้ห้าแบบ จากจากผู้คนทั้งหลาย ก็คืออันแรกก็คือยกย่องชื่นชมด้วยใจจริง อันที่สองก็คือเสแสร้งยกย่องชื่นชมอันที่สามก็คือเฉยๆไม่ยินดียินร้าย อันที่สี่ก็คืออิจฉาริษยา อันที่ห้าก็คือโกรธหรือหมั่นไส้ไม่พอใจนะครับแล้วก็รู้ไว้ว่าโลกมนุษย์ก็เป็นเช่นนี้แหละ ขอให้ญาติโยม อยู่ในโลกมนุษย์อย่างเข้าใจ ขอให้ญาติโยมได้ที่ประสบกับ การตอบสนองทั้งห้าแบบนี้ มีความเข้าใจและ มีจิตใจที่สงบ สมดุล ไม่ไม่เฟื่องฟู ไม่เฟื่องฟู ไม่ฟูมฟาม ไม่ฟูบแฟบ ขอให้ญาติโยมมีสติปัญญา เจริญในธรรม เถิด เอวัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ